We are NOOB.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเล่น Fortnite ในโหมด DUO นะครับ วันนี้เรามาเล่นกับใครครับ
ผมเองครับ
เป้าหมายเราวันนี้คือติด top อะไร
ไป
เป้าหมาย ติด top five ใช่ไหมโอเค ready เลย โอเค นายโหลดเสร็จยัง
โหลดเสร็จแล้ว
ลงไหนดี
เอ๊ะนายเห็นรูปดาวสีฟ้าไหม
นาย mark เลย
นายเห็นรูปดาวสีฟ้าไหม
เห็นอะไรอ่ะ งง รูปดาวสีฟ้าอะไรวะ mark ดิ ถ้าอยากลงอ่ะ
นั่นน่ะ
ไปโอ้ยตายค่ะตายแน่เลย คนเยอะนะตรงเนี้ย ไม่เป็นไรหรอกลงก็ลง ถ้าเห็นคนเต็มเลยอ่ะไม่ยังไม่เห็นเลย ถ้าไม่มีคนแล้วลงตรงนี้ได้ถึงว่าสบายแล้ว
เรียบร้อยประดาฉันเจอคนสองแล้ว
สองคน
สามสี่แล้ว
โอ้ย โอ้โห นายอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
เจอคนอยู่
เฮ้ยปืนคู่ใจฉันมาแล้วปืนพกสิ
ฉันเจอคนฉัน เจอคนอยู่แถวๆฝั่งนู้นน่ะ นายมันเหมือนมันซุ่มยิงเราอยู่
แซ่มาแล้ว
เนี่ยมันมา เรียบร้อย
เฮ้ยดึงของได้ด้วยแซ่เพิ่งรู้น่ะ เฮ้ยเหมือนจะฮิวเลือดหรือเปล่าอ่ะเวลาน้ำเนี้ย
ฮะ ฉันเลื่อนไม่ลดฉันไม่รู้ เป็นรูปกะโหลกนะ หิวเลือดอะไร เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไหน ฝั่งนี้เจอแล้วเจอแล้ว เรียบร้อย ยิงทิศนัดเดียวตาย ยิงหัว ฉันขอเอาของก่อน
แล้วขอฮิวเลือดก่อน
ฆ่าไปสองคนและทีนี้เราแบบ อือหือ อันนี้ช็อตกัน ตอนนี้เรา top 40แล้ว
เฮ้ยประดาวพลังกระโหลกนายลองกด B 2,000อยู่ตอนอยู่บนอากาศดู
โอ้ โอ้โอ้โอเค ฉันรู้แล้ว ฉันเกือบตกเลยพะเนอะ
เมื่อกี้ฉันเจอคน
โอ้
นี่ไงนี่ไง
โอ้โอ้เราไปสู้คนเดียวด้วยนะ
ตายแล้วมันตายแล้ว แต่แค่สู้ก็สามารถชนะได้นะจ๊ะ
มันต้องมีอีกอะ เฮ้ย หยิบเยอะมากเลยแบบนี้นายเอาฮิวเลือดไหม
โอเคได้
เอ๊ะอ๋อมันเป็น ทิ้งไปเลยปืนเดียวกัน ตัวนี้ดีกว่าทีนี้นายจะไปไหน
มันพุ่งได้อะ จริงๆตอนนี้เราพุ่งกันได้เลยนะป้าดาว
ใช่ไง นี่เราต้องหาอะไรดีตอนนี้เราอยู่ในวงโอเค
ว่าเราอยู่เกือบนอกวงเลย
แต่ ยังไงอ่ะฉันว่านะ มันมีบอทแน่นอนแต่ไม่รู้บอทอยู่ไหน อุ๊ยอุ๊ยเจอหีบ epic ด้วยของฉันนะ ว้าวสายฟ้า
วิป้าดาวนายเอาไหมเดี๋ยวว่าฉันจะให้ฉันเอา
นายเอาไปเลย
นายยังไม่เคยใช้เลย
เก็บมันไว้กัน โอ้มา
ออกก็ได้ละ
ทีนี้เราตามฉันมาเข้าวงหน่อยเฮ้ยโอ้ยตกใจนึกว่าคนเลย นั่นน่ะ
หมดคน
ทีนี้ ไปเอ้ยเจอหีบอีกแล้ว
ปลามานี่ก่อน นี่ถังเพิ่มโล่
หนึ่ง อ้าว ไหน
อันนี้ถังเพิ่มโล่ อันหนึ่งถังหนึ่ง
ฉันเจอหีบอ่ะเนี่ย
มันก็ถูกสิ
มันก็เจอเพิ่มด้วย
เฮ้ยนายเอานี้ด้วย แล้วนายก็ใช้นี่
โลเต็มเลยเหรอ
โอ้ ก็จะกลายเป็นโล่50ก็จะกลายเป็นโล่
เนี่ยมีรถมีรถมีรถ
นายนั่งเลยนายนั่งรถตู้เลย
นี่ละ นายซิ่ง
เฮ้ยตรงนั้นเหมือนมีหีบนะ
ไม่ต้องแล้วหีบเอ้ยมอเตอร์ไซค์ดีกว่าไหม เออมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
เฮ้ยนั่นมันมอไซค์หรือจักรยาน
มอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
อะมันบูทได้หรือเปล่าถามก่อน
มันคือมอเตอร์ไซค์นั่นแหละมันคือ dirt bike
บูทได้ไหมเนี่ย
มัน boost ไม่ได้ด้วย
อะทำไงดีเนี่ย
ขับผิดทางอ่ะโอ้ย
เหลือปะเนี่ย อุ้ยในเข้าวงเลย
รถไฟรถไฟรถไฟ เฮ้ยทำไมรถไฟเออขอไปหน่อยนะ
ฉันขึ้นรถไฟมาแล้ว
ไอ้สแวร์ เอาขึ้นทำไม
ได้อยู่
เอาขึ้นก็ขึ้นไปแล้วอยู่ดีก็หาย
ไม่ได้ขึ้นแล้ว
งงอยู่ดีก็หายไปเอออยู่ดีก็ออกนะ
ฉันตก ลงมาแล้วเนี่ย
งงว่ะ อ้าว
ทำไมทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยฉันเจอหีบแลอยู่ข้างในเนี้ย ใช่ไหมไม่ใช่ มันคืออะไร
ตู้นี้ทำอะไรได้อะ
เงินขโมยเงิน
ซื้อปืนได้นะว่าดาวตู้นี้ซื้อปืนได้นะ
อืม มีสายฟ้า
เอาไหมล่ะปะดาว
อุ้ย
มันจะบินเหรอ
ฉันไม่เอาเข้าวงไป
ฉันปืนครบแล้ว
ว้า ฉันตกเขาเกือบตาย ได้เลือด 30
ไหนอะ ไหนไหน
ไงนายลงมาเร็ว นายอย่าตกลงมาเหมือนฉันนะ
มันตกมามันตกเหมือนกัน แต่ว่ายังดีหน่อยที่เลือดเหลือ60
ฉันเลือดเลย30เนี่ย
รวมกับโลกก็จะ60บวก50
ตอนนี้เราท็อป25แล้ว
ดึงได้ด้วยนะเนี่ย
มาเร็วไปไหนอะ
ก็ตามนายอยู่ไง
ช้าจัง
พุ่งไปด้วยก็ดีนะเดินแบบพุ่งอะไรแบบเนี้ย
ไก่ เจอไก่ เจอไก่ด้วย
เฮ้ย มันมีจำกัดด้วยนะว่าดาวการพุ่ง ฉันหมดแล้วเนี่ย
รู้แล้ว ฉันต้องการเนี่ยเลือดเอ้ยเอ้ยเอ้ย ระวังระวัง มีคนอยู่ฝั่งนู้น มีข้างอุ้ย ไหนวะอุ้ย อะไรวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไง เราต้อง
อยู่ล่าง
นายหลบเลย เรียบร้อยแตกหนึ่ง
นี่ใช่ไหม
น่าจะอยู่ข้างล่างนะเนี่ยเนี่ยเจอแล้ว
เฮ้ย
เรียบร้อยมันอุ้ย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 
มันคานไปฝั่งนี้อ่ะดาวเนี่ย
มันเล็ง ฉันเจอคนมันอยู่ข้างล่างเขาเนี่ยเรียบร้อยตายแล้วมันตาย2ตัวแล้วโอเค มันมีที่ฮิวเลือดบ้างไหมเนี่ย
ก็จะเหลือแค่60เอง
ไม่มี
ปะดาวรถกระบะแบบนั้นเราไปนั่งกัน เราไปนั่งรถตู้แบบนี้กันนี่ มีล้อรถไม่ใช่เนี่ยอะไร
ไปตามมาถ้าจะนั่งอ่ะ ตรงนั้นเขาสู้กันอยู่นะนั่นน่ะ
อือฮะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
อือฮะ
ไหนอะ ไม่รู้อ่ะมันมี
อะไรเล็งได้ใกล้บ้างไม่มีเลย
เล็งได้ใกล้เหรอ
แบกนั่งแล้ว
เฮ้ยขับเข้าวงมันต้องไปผ่านไอ้ตรงที่มันสู้กันอยู่ มันขับลงเขาเลย
คัมภีร์พลังน้ำหนึ่งเป็นสิ่งที่หายากอยู่หรือเปล่าอ่ะเพราะว่าเรา
เฮ้ยมีคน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 เฮ้ยหรือว่าบอทกันอะ
นั่นน่าจะบอทนะป้าดาว
เออลองไปคุยกับมันดูดินะเผื่อมันเป็นเพื่อนเราได้
ฉันถือแส้รอไปแล้วเอ้ยมันเป็นเพื่อนของเราได้หรือเปล่า
เนี่ย ไม่ได้ฮะไม่ได้ ไม่ได้ไปเอ้ยฉันขอที่อยู่
มันที่เพิ่มโล่อะ ฉันขอที่เพิ่มโล่นะ แล้วฉันก็ขอแส้คืนด้วย
โอเค เฮ้ย มีคนยิงมาปะ ไม่รู้อะ
ไม่มีเลยนะ
ไปเข้าวงเถอะ นี่เราท็อป15ตรงนั้นมีคนนะนั่นน่ะ เราไม่น่าลุยนะสร้างแบบนั้นเราเก่งไม่พอ
ทางนั้นออกนอกวงไม่ใช่หรอ
เข้าวง ดูแผนที่ดิ
อ่ะฮะ
เออฮะ ตอนแรกกินไม่ทานอาเซ่เออเขาอีตรงนั้นมีคนแน่นอนแหละ ตรงนั้นอะมีแน่นอน เห็นมาสร้างกับตาเลย นั่นไง มีคนกระโดดไป
ขอดูชัดๆด้านบนหน่อยนึง
งั้นเราขึ้นเขาเถอะไหม มันจะได้ มันต้องไปทางนู้นนะเข้าวง
เฮ้ยคนอยู่บนสะพานอ่ะ
นั่นไงฉันเจอแล้วมันสู้กันอยู่แล้ว
อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันแล้วกันนะ
มีคน ไม่คนตรงนี้ เฮ้ยมันสร้างด้วยว้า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 
เหมือนวงจะบีบมาแล้วนะป้าดาวเฮ้ยเราไม่ได้อยู่ในวงแล้ว
เข้าวง เออเออเออมันยังไม่โดนเราเลยนะ
ลับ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 
โดนไปนัดนึง เฮ้ยมันยิงสไนมันเล็งสไนเรียบร้อย
ค่ะ
เอ้าเราไม่มาช่วยไอ้เป้อ เฮ้ย กลับมาช่วยก็จบแล้ว เอาไม่วิ่งนะ ท็อป10 เย้ ขอบคุณ <coughs> ขอบคุณมากครับหมู
ดาวป้าดาว นี่เราอยู่นอกวงกันนะป้าดาว
ตกใจ ก็นั่งรถไปเลย
โอเครถนี้นายขับเร็ว ไป มาดูได้การวงบีบจะ วงเนี่ย จะทันรถไหม
รถไฟมา ระวังด้วย
ระวังชนใช่ไหม ระวังโดนรถไฟชนใช่ไหม
อืม
อุ้ย
รอรถไฟไปอยู่ จะขับไปทางรถไฟ
ป้าดาวแล้ววงมันบีบมาแบบนี้เลยนะ
ไม่เป็นไร
ไปเลย <laughs> ไม่ไปทางด้านล่างอ่ะ
เอ๊เป็นไง รถนั่งทางรถไฟ ว้าว เจ๋งเป้ง
ถ้ารถไฟมาชนนาย
อาชแวะปีคนด้วย
ชนสิจ๊ะ
มันอยู่บนสะพานอ่ะ มันคงไม่รู้หรอกมั้ง
เฮ้ยมาดาวฉันเจอที่ทำให้ลอยอยู่หรือว่าอะไรอ่ะไม่เห็นหรือว่าซอ
โอ้โห ต้องไปเข้าวงอีกแล้ว ไปเข้าวง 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 เฮ้ย เข้านี่เลยไหมขับรถเข้านี่เลย
นี่ไงนี่ไงที่ฉันบอกเนี่ย
เฮ้ย รถปิวเฮ้ย
ฉันออกจากรถมาพอดีจังหวะมาก
โอ้ รถปินหนูอะอะไร เราอยู่ในวงแล้ว
ฉันออกจากรถมาพอดีจังหวะมากเลย
เราอยู่ในวงแล้ว
ฉันออกจากรถได้พอดีจังหวะมาก
หายเฮียฮะ
อุ้ยมีคนยิงมามีคนยิง
แอบ ฮะ แอบอะไรวะ
พยายามยิงฉันมีคนพยายามยิงฉัน
เดี๋ยวเราก็ไปยิงมัน
มันซ่อนก่อนการ
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนฮะ
ไม่รู้
หนึ่งหนึ่งฉันว่ามันต้องอยู่แถวนี้ ตอนนี้เราจะท็อป5แล้ว นั่งรถต่อไหมนะ
อันนี้
นั่งรถต่อไหม
ต้องรถต่อ เฮ้ยนายจะนั่งจักรยานเหรอ
รถมันขังอยู่ในนายไปพังโครงก่อนไหมเออเอาขึ้นได้เฉยเลย
อ้าวต้องพังกงอยู่ดิ
พัง พัง พังสิใช้อะไร ทำไมไม่พังดีๆ โอ้ย บอกแล้วให้พังดีๆ
ไป
มันตายแล้วขับรถหนีขับรถหนีขับรถหนีนั่งนั่ง
นั่งแล้วไปเลย ยับ กระเด็นมาเลย
เอารถติดอีกเอา
ได้มีปีกเหรอมีต้องดาวมาสิ
เอารถติดอีก โอ้ยโอ้ยโดนยิงข้างหลังเลือดเหลือ9อ่ะอยู่ไหนวะเนี่ย มันยิงได้ไงอ่ะ เอาข้างหลังอ่ะเอา ทีม top 5เย้ เอ
เย
อย่างน้อยก็
้
top 5
ใช่
เล่นใหม่ไหม เอาไหมเนย Ready up เลย